วันนี้ก็สวัสดีวันหนึ่งนะครับไร่ประณิตานี้ก็ ตัดฝรั่งหงเป่าสือนะครับ กิ่งตอนนะครับ แต่ว่าไม่ลงถุงดำปลูกเลยนะครับ ขนาดหลุมก็30 คูณ 30 เซนนะครับ นะความลึกความกว้างนะครับ ประมาณฟุตหนึ่งนะครับ รองก้นหลุมด้วยอะไรครับคุณคุยรัตน์อธิบายสักหนึ่ง
รองก้นหลุมก็ใบฉำฉาหรือใบก้ามปูที่เราหมักไว้นะคะ
ครับ
หมักธรรมชาติคือให้เขาเปื่อยยุ่ยไปเอง แล้วก็ผสมดินที่เราหมักไว้
ครับ
ดินที่ได้คือดินเกิดจากใบฉำฉาที่เขาเน่าแล้ว
ครับ
แล้วก็มันจะเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะ ที่อยู่ในดิน แบบนี้กระสอบแบบนี้ กระสอบแบบนี้ ทีนี้หงเป่าสือเนี่ย ถ้าอยู่ในกิ่งในต้นจะโตช้าวิธีการก็คือต้องรีบเอาลงดิน หรือว่าเอามาลงเข่ง เพื่อให้เขาแตกรากเร็ว
เนี่ยกิ่งตอนนี้อายุกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
5 เดือนค่ะถ้าอยู่ในต้นก็
5 เดือนออกรากช้าครับ
จะอยู่อย่างเงี้ยตลอด
ดูรากนะครับครับ
เราก็ต้องเอามาขยายให้เขาได้หากินกับสารอาหารตัวใหม่
ครับ
ที่อยู่ในดิน ก็จะลองปลูกด้วยตุ้มตอนไปเลย ก็เคยปลูกแล้วก็รอด 100%
ไม่ต้องเลี้ยงในถุงดำลงดินเลยนะครับ
ไม่ต้องค่ะ
ครับลองดู
หนึ่งถ้าไม่ปลูกในหลุมดินก็ในเข่ง ปลูกในเข่งไปเลยเขาก็จะโตเอง
โอเคแบบนี้เนาะ
มาตามกันนะครับว่าจะรอดไหมนะครับนะ
อันนี้
ตัดจากต้นแล้วก็มาปลูกเลยนะครับอันนี้นะหงเป่าสือนะครับนะ
รอดอยู่แล้ว ขุดหลุมแล้วเราก็เอา ก้ามปูหมักลงไปให้เต็มค่ะนะแล้วก็ เอาดินผสมด้วย
นี่ครับใบก้ามปูเนาะ
ค่ะ
โอเคนะครับลงดูนะครับ
ขุดลงไป แบบนี้
สักอาทิตย์หนึ่งเรามาติดตามดูนะครับว่า เขาจะสดใสไหมเขาจะเหี่ยวหรือว่า จะตายไหมครับนะปลูกวิธีนี้นะครับ บางคนก็ชอบปลูกวิธีนี้นะครับนะไม่เสียเวลาเลี้ยงใส่ถุงดำนะครับ
ต้อง
ครับ
รดน้ำไหม
ครับ
เวลาปลูกเสร็จ
ลดค่ะลดปลูกเสร็จลดเลย
คงรดน้ำให้ชุ่มนะครับนะครับนะครับ
ปกติถ้าให้ดีก็ปลูกช่วงเย็นแต่วันนี้อากาศรู้สึกมันจะครึ้
ครับ
มแล้วก็ ไม่ร้อนเท่าไหร่ก็เลยเอาเลยจัดการเพราะว่าเป็นวันหยุดด้วยพอแล้วค่ะ
ครับ วันนี้พี่แอดพี่สวิตก็มาให้โอกาสมาเยี่ยมชมสวนด้วยนะครับวันนี้นะ
ปลูกเสร็จแล้วเราก็
เยี่ยมสวนทุเรียนด้วยนะ
ชื่นชม
ตัดยอด
ครับชื่นชม
เอกภาษาอังกฤษ กับเอกประถมเนาะ
ค่ะ
ปลูกต้นไม้รอด
เสร็จแล้วไปเอาน้ำ
ครับ ครับ
ตักน้ำรด
ครับโอเคนะครับไร่ประณิตาก็ทักมาเลยนะครับยินดีให้คำแนะนำในการปลูกนะครับเบอร์โทร0 089 841 915นะครับ ไร่ประณิตานี่ก็อยู่ที่บ้านหนองเดินหมู่ที่ 2ตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ